สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงคนนี้ค่ะทำเอาแฟนคลับอึ้งเลยนะคะมีการเปิดตัวลิซ่าน้อยเพชรบ้านแพงค่ะแน่นอนค่ะว่าถ้าหากว่าพูดถึงวงหมอลำที่โด่งดังในประเทศไทยนะคะตอนนี้ก็ถามว่ามีหลายวงไหมมีหลายวงมากพอสมควรเลยค่ะและอีกหนึ่งวงที่เป็นที่รู้จักของแฟนๆนั่นก็คือวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะโดยมีหนุ่มโจยมนินทร์นะคะเป็นหัวหน้าวงแล้วก็มีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยต้องบอกว่าเธอเป็นนักร้องที่ชูวงเลยค่ะนอกจากนี้ก็จะมีนางเอกอย่างออมแอมสุสายใยคุณวัดศิวดลยายแหลมเพชรบ้านแพงนะคะเพราะว่าเอาจริงๆไม่ว่าจะทำอะไรหรือว่าเปิดตัวการแสดงที่ไหนแฟนคลับค่ะแห่เข้ามาชมแน่นทุกเวทีเลยค่ะจนได้รับฉายาว่าหมอลำเงินล้านกันเลยทีเดียวค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าพอได้ยินชื่อเพชรบ้านแพงปุ๊บหลายๆคนก็อยากจะไปดูนะคะแต่งานนี้บอกเลยว่าทำเอาแฟนเพลงเนี่ย อึ้งไปเลยค่ะเพราะว่าทางด้านของเพจคนลูกทุ่งเนี่ยออกมาโพสต์ภาพอุ๋งอิ๋งค่ะบอกว่า เมื่อทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแปลงโฉมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นลิซ่าแห่งแบล็คพิงค์เอ๊ะหรืองานนี้จะมีเซอร์ไพรส์กับโชว์ใหม่ที่จะเปิดฤดูกาลนี้ที่จะทำเอาคนดูหน้าเวทีจะได้เห็นอุ๋งอิ๋งในลุคที่ฟาดมากขึ้นหรือเปล่าโอ้โหคุณผู้ชมคะทำให้หลายคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ตกใจแบบอุ๊ยน่าสนใจมากเลยรอชมน้องนะคะน่ารักมากจึ้งมากเลยซึ่งเอาเป็นว่าต้องรอติดตามต่อไปนะคะว่าสาวน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเราเนี่ยจะมีการเซอร์ไพรส์อะไรให้แฟนคลับได้ชมอีกหรือเปล่าค่ะ